สวัสดีครับ ผมอาจารย์หนุ่มเศรษฐีนาคราชนะครับ ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาปลูกป่ายุค ห้าจี เพื่อสร้างเมืองอุดมสมบูรณ์แบบร่วมกันนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ หนีไม่ได้หนีแล้วครับ ก็คืออยู่ในป่าเหมือนเดิม ไม่ได้หนีโควิดอะไรนะครับ เพราะว่าอยู่ในป่านั้นมันก็ก็ปลอดภัยครับ เพราะเราอยู่ ไม่ได้อยู่แบบกระจุกกัน อยู่แบบกระจายนะครับ อยู่แบบกระจาย เพราะอยู่ในป่าเนี่ยมันมีแสงแดด มีก็เรียกอะไร มีช่องว่าง ไม่ได้ไม่ได้ป่าลึก ไม่ใช่ป่าดงดิบนะครับ เป็นป่า ที่ คือปลูกต้นไม้พอสมควร แล้วก็มีพูดง่ายๆว่ามี ส่วนที่เป็นแดดส่องมาถึง ส่วนที่เป็นร่มไม้ ส่วนที่เป็นแหล่งอาหาร พูดง่ายๆว่าเราแบ่งส่วนนะครับ ป่าเนี่ยมันไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆ ห้องแคบๆนะครับ หรือไม่ก็เป็นการ รวมตัวกันอย่างหนาแน่นนะครับ ป่าเนี่ยเป็นมันเป็นพื้นที่ที่กว้างใหญ่มากเลย เพราะฉะนั้นมันจึง อยู่ก็เรียกอะไรธรรมชาติมันจึงก็เรียกโรคร้ายอะไรก็ไม่ค่อยจะมี นอกจากพวกยุงนะครับ ยุงยุงหรือไข้ป่า ไข้ป่าก็เกิดจากอะไรร่างกายเราโดนยุงกัดหรืออะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเรามีการป้องกัน ตอนกลางคืน ส่วนใหญ่ยุงก็กัดกลางคืนนะถ้าเกิดตอนเช้าๆแดดแดดแดดจัดๆเนี้ยยุงมันคงไม่มากัดเลยครับ มันก็จะกัดตอนกลางคืน เมื่อเรารู้ว่ายุงกัดเราก็ต้องป้องกันตัวเองนะครับ อยู่ในป่าก็ต้องหามุ้งหาอะไรมากางนะครับ แต่สมัยนี้มันเป็นยุค ห้าจี เนาะ เทคโนโลยีมันมีพวกยากันยุงระปึก หรือเราจะปลูกพืชประเภทที่พืชกันยุงก็มีนะ พืชบางประเภทยุงมันไม่ชอบ เราก็ปลูกพืชประเภทนั้นก็ได้ นี่คือเป็นการใช้ประโยชน์ของป่า โดยที่เราอาจจะไม่ต้องใช้เงินในการไปซื้อยากันยุงครับ สมัยนี้อยู่ในเมืองยุงกัดก็ต้องไปซื้อยากันยุง ไปซื้ออะไรนะ ยาฆ่ายุง ไอ้พวกยาฆ่ายุงฆ่าแมงสาบ ไอ้นั่นคือเหมือนกับเอาเคมีไปนะครับ ไปเคมีไปไปจัดการคนอื่นเขา แต่ถ้าเกิดว่าเรามาอยู่ในป่าเนี่ย เราเรียนรู้ว่าต้นไม้ชนิดไหนมันทำหน้าที่ยังไง เราก็สามารถที่จะปลูกต้นไม้ประเภทนั้น เพื่อที่จะช่วยเหลือ เหลือก็ผสมผสานร่วมกันนะครับ เพื่อที่จะ เป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็นความรู้ในยุค ห้าจี เนาะ จริงๆผมก็ไม่ใช่เป็นคนมีความรู้อะไรมากมายนะครับ ผมก็อาศัยเรียนรู้จากบรรดาครูอาจารย์ในหลายๆค่าย ในหลายๆ YouTube นะครับ ก็ต้องขอบคุณผู้ที่ สร้างแพลตฟอร์มของ YouTube ขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดไม่มีแพลตฟอร์มของ YouTube เราก็ไม่ได้มีความรู้หรือความรู้มันก็จะจำกัดอยู่เพียงแค่ศูนย์ใดศูนย์หนึ่งนะครับ แต่ว่าเมื่อ มันมี YouTube เข้ามานะครับ ต่างคนต่างรู้ครับ ผมเชื่อว่าคนทุกคนเป็นครูบาอาจารย์ทั้งนั้นแหละครับ ทุกคนคือครู ทุกๆอาชีพคือครูนะครับ ครูคือผู้ที่มีความรู้เฉพาะด้านนั้น แล้วเขาก็มาแบ่งปันกัน เขามาสอนกัน โดยอ่านโดยการอัดคลิปประสบการณ์ของตัวเองนะครับ ที่ตัวเองมีความรู้นะก็เอาเล็กๆน้อยๆนั้นนะมาอัดสคริปต์จริงๆกับความรู้มันดูมันดูไม่จบครับจริงๆผมนั่งดูเนี่ยวันๆหนึ่งดูไม่หมดจริงๆความรู้ทั้งนั้นเลย เราก็เลือกหาความรู้ที่มันเกิดประโยชน์กับตนเองเนาะ สมัยเนี้ยความรู้ใน YouTube มันมากมายจริงๆก็ได้ผมถึงบอกว่าเป็นมันเป็นป่ายุค ห้าจี จริงๆนะครับ มันไม่ใช่ป่าแบบ แห้งแล้ง มันไม่ใช่ป่าแบบเขาเรียกอะไรล่ะป่าแบบ ไม่มีความรู้อะเราสามารถอยู่คู่กับป่าโดยใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ก็เรียกเทคโนโลยี ห้าจี แม้แต่อยู่ในป่าเราก็สามารถเรียนรู้ข้อมูลข่าวสารทั้งโลกได้ เราสามารถเรียนรู้แล้วก็เราก็สามารถ เรียกว่าเข้าถึงอะเข้าถึงแหล่งข้อมูล แล้วอนาคตเนี่ยข้อมูลพวกนี้มันจะฟรี เหมือนถึงว่าการศึกษามันจะต้องฟรีแล้วก็ฟรีจริงๆนะครับ เราสามารถที่เข้าไปสืบค้นเข้าไปเรียนรู้เข้าไปค้นคว้าเข้าไปหาสิ่งที่เราอยากรู้เจาะจงได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องไปนั่งเสียเวลากับสิ่งที่เราไม่อยากรู้ เราอยากรู้สิ่งไหน เราก็ค้นคว้าหาสิ่งนั้นนะครับ แล้วก็มาอยู่ในป่าแบบไม่ต้องกระจุกรวมตัวกัน สามารถอยู่แบบกระจายตัวกัน แต่ว่าอยู่ร่วมกันแล้วก็พัฒนาความรู้ ที่ตนเองมี แล้วก็แบ่งปันเกื้อกูลกันนะครับ ช่วยเหลือกันก็เรียก sharing sharing ก็คือการแบ่งปันแบบฟรีๆ แล้วก็อินเทอร์เน็ตต่อไปเนี่ยมันก็ต้องใช้กันฟรี เครือข่าย Wi-Fi ต่างๆ มันก็ต้องฟรีนะครับ แล้วก็ยิง ครอบคลุมทั่วทั้งโลก แล้วก็มีตัวเซ็นเซอร์ ที่ส่งเข้าไป คุยกันกลางอากาศบนคลาวด์นะครับ เซ็นเซอร์คือยุค ห้าจี อ่ะ ยุค ห้าจี สามารถควบคุมได้เลยว่าตัวเซ็นเซอร์ หนึ่งเซ็นเซอร์ก็คือ หนึ่ง Data Data ตัวนี้อยู่ที่ไหน เหมือน เหมือนกับการติดตามว่าพื้นที่ใกล้เคียงอ่ะ มีใครอยู่บริเวณนั้นบ้างนะครับ เพราะสมัยนี้แอปมันก็สามารถรู้ได้เลยว่ามันค้นคว้า มันค้นหาได้แล้ว เหมือนกับมันมีตุ่มอ่ะ ค้นหาเพื่อนใกล้เคียงนะ มันยังมีตุ่มนี้เลยนะ มันก็รับ รับทราบหรือรับรู้ได้เลยว่าใครที่เป็นเพื่อนคุณอยู่ใกล้บริเวณตรงเนี้ย นั่นคือความสามารถของยุค ห้าจี นะครับ ต่อไปอยู่ในป่าเราก็สามารถค้นหาเพื่อน ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงได้นะครับ ก็ไม่ต้องจำเป็นที่ต้องมานั่งอยู่ร่วมกัน หรือนั่งอยู่ในห้องแคบๆ ห้องเล็กๆ โดยจำกัดพื้นที่ขอบเขตอีกต่อไปนะครับ ต่อไปเราก็สามารถอยู่ในป่าในกว้างๆ พื้นที่ ห้าจี เนี่ยเขาเรียกป่า ห้าจี ป่ายุค ห้าจี เนาะ แล้วก็มาพัฒนา สิ่งที่มีประโยชน์ร่วมกัน นี่คือเมืองอุดมสมบูรณ์แบบ ในจินตนาการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบน้ำนะครับ น้ำที่เรา กินเราดื่มนะครับ เราก็มาพัฒนาแหล่งน้ำให้มีความสะอาด ด้วยระบบธรรมชาติเนาะ ซึ่งระบบธรรมชาติสมัยก่อนมันก็ไม่ได้มีเครื่องกรองเครื่องกรองไม่ต้องมีไอ้ไอ้น้ำยาน้ำยาฆ่าเชื้อโรคอะไรมากมายครับ ที่เวลาเรามาดื่มกินกัน แต่สมัยที่นี้ที่มันต้องมีสิ่งเหล่านั้นก็เพราะว่าการที่เราไปอยู่แออัดอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม อยู่รวมกันเป็นกลุ่มก้อน เชื้อโรคมันก็เลยไปรวมกัน เราจะไปกินน้ำทั่วไปมันก็กินไม่ได้อีก เพราะว่า เชื้อโรคมันไปอยู่ในน้ำมาก ไปกินมั่วๆสุ่มสี่สุ่มห้าปั๊บ เชื้อโรคกินตายนะครับสมัยนี้ เพราะงั้น เรากลับมาสู่ระบบธรรมชาติสมัยก่อนนะก็เขาก็เขาก็กินน้ำตามธรรมชาตินะครับ แต่เขาก็อยู่ของเขาได้ ไม่ต้องมามีการกรอง ไม่ต้องมีการฆ่าเชื้อโรคอะไรมากมาย แต่ การที่เราจะกลับไปสู่สภาวะของความเป็นอุดมสมบูรณ์ในยุค ที่เราจินตนาการไว้เนี่ย เราก็ต้องใช้เวลานะครับ เพราะว่าเราได้ใช้เวลาในการทำลายทรัพยากรทำลายสิ่งทำลายสิ่งแวดล้อมมามากมาย จนกระทั่งไอ้ความเป็นธรรมชาติตรงนั้นอ่ะมัน มันไม่เป็นธรรมชาติไปแล้วนะครับ จะกินน้ำทีก็มีความกังวลว่าจะเจอ เชื้อโรคร้าย ความไม่บริสุทธิ์ของน้ำนะครับ มันก็เลยต้องมีการมากรองน้ำนะครับ เครื่องกรองน้ำก็ ต้องมาทำการกรองแล้วก็อะไรนะไอ้พวกเชื้อโรคก็ต้องมาทำการเอาเอาสารเคมีหรือเอายาฆ่าเชื้อโรคใส่เข้าไปในน้ำจึงจะกินได้ แต่ถ้าเกิดเรามาสร้างน้ำที่บริสุทธิ์แล้วมันบริสุทธิ์สะอาดจริงๆครับตกลงมาจากฟ้าสมัยก่อนเขากินน้ำฝนกันเนี่ยเนาะ น้ำฝนเนี่ยมันกินได้นะแต่สมัยนี้มันมันกินไม่ได้เพราะเพราะด้วยควันพิษด้วยสารพิษด้วยสิ่งสกปรก เกิดจากการที่เราไป ทำให้มันเกิดความเข้มข้นบนอากาศนะครับพวกอะไรพวกควันพิษ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างมลภาวะเป็นพิษของการเผา ของโรงงานอุตสาหกรรมนะครับเราก็จะไม่ได้ไปโทษใครเนาะแต่จะไปโทษเรื่องการเผาอ้อยอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่แล้วอ้อยผมมองดูแล้วมันก็ไม่ใช่มากมายแต่ถ้าเกิดเผามากมันก็มีผลนะครับเพราะว่าเวลาเราปลูกพืชพืชเชิงเชิงเดี่ยวนะเราปลูกปลูกปริมาณจำนวนมากๆแล้วเราเผาทีนึงอ่ะ พื้นที่มากมายเวลาเผามันก็เยอะเหมือนกันนะ แต่ถ้าเกิดเรามาปลูกแบบผสมผสานนะครับแล้วก็มีระบบน้ำล้อมรอบป้องกันไฟป่าไหม้ด้วยนะบางทีเราเราไปปลูกป่ามากๆแต่เราไม่มีระบบน้ำนะครับ ปลูกไว้ป่าถูกเผาไหม้ เรียกถูกทำลายไปมันก็ ทำให้เกิดควันพิษเกิดความสูญเสียนะครับเพราะงั้นเราต้องมาสร้างป่ายุค ห้าจี ที่มีการผสมผสาน ด้วยระบบน้ำระบบเทคโนโลยีระบบพืชที่เป็นพืช ให้ที่เรียกพืชพืชที่สร้างที่เรียกพืชให้ที่สร้างที่อยู่อาศัยพืชให้ที่เรียกพืชที่กินได้แล้วก็พืชที่ดูแลโลกนะครับเพราะงั้นเราต้องแบ่งสรรปันส่วนในเรื่องของการสร้างด้วยความรู้นะครับเพราะผมก็ถามจริงๆผมก็ไม่ใช่มีความรู้มากมายแต่ว่าผมก็ผมจินตนาการว่าโลกเราเนี่ยมันจะต้องอยู่คู่กับธรรมชาตินะครับ แล้วก็ ก็ต้องมาอยู่กระจายกันอยู่ในป่าในป่ายุค ห้าจี ที่มันต้องทันสมัยนะครับเรียกมันทันสมัยมันจะไม่ทันสมัยเหมือนกระทั่งว่าต้องมีเทคโนโลยีแบบบ้านหรูหราหรือเป็นตึกใหญ่โตไม่ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับแต่ว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่ว่าเราใช้ต้นไม้ หรือใช้ธรรมชาติ ที่มาเกื้อกูลกันนะครับ ซึ่งซึ่งเราทั้งหลายคนต้องมาร่วมกันตรงนี้นะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายคนมีความรู้เพราะผมก็จะมีความรู้ไม่ได้มากนะครับแต่ผมก็อยากจะให้หลายๆคนมาเอาความรู้หรือมาร่วมกับพัฒนาป่าดีกว่าไปอยู่กระจุกในเมืองแล้วก็สร้างมลภาวะพระเอกมลภาวะเป็นพิษ แล้วก็ ทำให้อากาศมันไม่บริสุทธิ์นะครับ แต่ถ้าเกิดเรามาอยู่ในป่าแล้วอยู่กระจายกันอย่างเงี้ย ซึ่งตอนนี้ก็ ระบบของธรรมชาติมันก็ได้ทำงานแล้วนะครับโควิด สิบเก้า เขาก็ทำให้ทุกคนอยู่ในบ้านให้กระจายตัวกันนะครับอยู่อยู่รวมตัวกัน เพราะฉะนั้นในป่าเนี่ยพื้นที่มันอีกมากมาย เข้ามาอยู่ได้เลยนะครับ เขาไม่ว่านะครับ เพราะว่าแสงแดดที่ส่องมาเนี่ยมันก็เป็นการฆ่าเชื้อโรคโควิดอยู่แล้วครับโควิดมันไม่กล้าเข้ามาอยู่ กลางป่าที่เราพัฒนาแล้วนะครับ ป่าที่ป่ายุค ห้าจี นะป่าที่มีแดดแสงแดดอุดมสมบูรณ์นะไม่ใช่ป่าดงดิบ ไม่ใช่ป่ารกร้างป่า ที่ มีแต่ ความน่ากลัวนะครับ แต่สมัยนี้เป็นเราต้องมาพัฒนาป่าใหม่ ป่าที่อุดมสมบูรณ์แบบป่าที่มีทั้งแสงแดดส่องถึงมีทั้งร่มเงาของต้นไม้นะครับ นี่คือสิ่งที่เราอยากจะให้เข้ามาร่วมพัฒนากันนะครับ เป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์แบบจริง ๆ นะครับเรียกเมือง ยุคใหม่เมืองในป่านะครับที่ ไม่ว่าจะเป็นทุกอย่างนะครับ ระบบการศึกษาจริง ๆ มันศึกษา ผมไม่อยากจะพูดเนาะจริงๆมันศึกษาในมือถือมันความรู้มันมหาศาลน่ะพ่อแม่ก็สอนได้พ่อแม่เป็นครูได้ก็เรียกโฮมสคูลนะ แล้วก็ต้นทุนประหยัดมันยดมันมันลดมันประหยัดมากมายห้างสรรพสินค้ามันก็ไม่ต้องเดินทางอ่ะกินสดๆแล้วก็ เรียกอะไรนะในป่าเนี่ยเป็นแหล่งอาหารที่ พร้อมสรรพเลย ถ้าเกิดเราจัดสรรให้ดีๆเนี่ย มันแทบจะเงินไม่มีความจำเป็นเลยผมพูดเนาะถ้าเกิดเราแต่ช่วงนี้เราไปให้คุณค่ากับเงินไง ให้คุณค่ากับ เงินทุนนะครับ เพราะไม่มีเงินปั๊บเป็นแม้แค่ไม่แค่ปิดห้างนิดเดียว คนย้ายเคลื่อนตัวเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น บนความแปลกประหลาดมากเลย ที่คาดการไม่ถึงนะครับ แค่สั่งปิดห้าง คนกลับบ้าน สั่งปิดสถานที่ทำงาน คนไม่มีที่ทำงานนะครับ กลับบ้านนะครับ เชื้อโรคแทนที่จะอยู่กระจะอยู่อยู่ที่เดิมถูกกระจายตัวไปนะครับ แต่ถ้าเกิดเข้ามาอยู่ในป่าเนี่ย ผมว่าเราอยู่แบบห่างๆกันเนาะ แล้วแดดเนี่ยมันก็เป็นตัวเขาเรียกอะไรนะ ตัวฆ่าเชื้อโรคอยู่แล้วนะครับ แดดเนี่ยเพราะโควิดมันไม่ชอบตากแดดหรอกผมเชื่อนะไม่ว่าจะเป็นอย่าว่าเดี๋ยวโรคโควิดเลยโรคอื่นก็เหมือนกัน พวกเชื้อโรคเชื้อราไวรัสเนี่ย เราก็มาอยู่ในที่อากาศถ่ายเทนะครับ อากาศถ่ายเทแล้วก็มีแสงแดดเพียงพอ แสงแดดมันก็ฆ่าเชื้อเป็นเรื่องธรรมชาติครับที่เขาทำงานด้วยด้วยระบบธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ แดดก็ฆ่าเชื้อโรค ไม่ต้องไปสร้างห้องให้มันอับๆแล้วก็อยู่ในห้องแคบๆนะครับ มาสร้างกระต๊อบหลังเล็ก ๆ อยู่นะครับ แต่ว่าให้อากาศไหลเวียนทะลุผ่านนะครับ กระต๊อบนี่แหละครับถ้าเกิดหน้าฝนเราก็ค่อยไปอยู่อีกบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับ สร้างไว้สักสองหลังก็ได้อะปิดเป็นห้องทึบๆหน่อย นั่นไว้สำหรับหน้าฝน แล้วก็กั้นกันฝนกันแดดให้มันอยู่ได้นะครับ ก็ต้องออกแบบบ้านสมัยใหม่ที่สามารถอยู่ได้ บ้านหน้าฝนอยู่อีกที่หนึ่งหน้าแดดอยู่ที่นึงหรือว่ารวมกันแล้วก็ลองต้องมาต้องมาออกแบบ มาออกแบบในป่านะครับ มาพัฒนาเมืองในป่า หน้าหนาวก็อยู่อีกที่หนึ่งนะครับ ถ้าหนาวหนาวมากก็มันมันก็ต้องมีที่เรียกอะไรต้นไม้มีผ้าห่มสมัยนี้เราพัฒนาถึงขั้นเราสามารถที่จะสร้างผ้าห่มได้แล้วนะครับ ไม่ใช่มาอยู่ในป่าแล้วไม่มีผ้าห่มนะผ้าห่มจริงๆมันก็ มันก็ใช้เทคโนโลยีประสานกันนะเทคโนโลยีในเมืองปัจจุบันกับในเมือง ยุค ห้าจี ในป่ายุค ห้าจี เนี่ยเราก็ต้องเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยอยู่ในเมืองเอาข้อดีของในเมืองเนี่ยมาอยู่ในป่าเอาข้อเสียของในป่า มาพัฒนาแก้ไขนะครับแล้วก็มาสร้างเมืองที่อุดมสมบูรณ์แบบร่วมกันมาพัฒนาเมืองที่ให้มันให้มันน่าอยู่อ่ะแล้วก็อยู่คู่กับธรรมชาตินะครับ โอเคนะไม่รู้จะพูดแล้วทุกคนจะเข้าใจมากแค่ไหนนะครับว่าสิ่งที่ที่ผมกำลังจะสื่อออกไปนะคือเป็น ผมก็ไม่ได้ไปเรียกร้องว่าต้องต้องจ่ายเงินเท่าไหร่นะคือทุกทุกคนร่วมกันพัฒนานะพอพัฒนาเสร็จแล้วก็ ก็ประโยชน์ไม่ได้ประโยชน์ของใครคนใดคนหนึ่งนะครับแต่แต่ว่าเป็นประโยชน์ของมนุษย์ทั้งโลกที่เราจะต้องมาอยู่ร่วมกัน เนาะก็อยากจะให้ทุกคนมา ร่วมกันคิดร่วมกันสร้างเมืองตรงนี้เพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนและก็รุ่นลูกรุ่นหลานของเรานะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ